สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานนะคะ special นะคะ ความรักค่ะ เรามาดูคนที่ เป็นเนื้อคู่ คู่แท้ คู่ชีวิตของชาวราศีเมษ นะคะ ของคุณกันดีกว่านะคะ ทำสมาธิหลับตาลงที่ไพ่สำรับนี้นะคะ ท่านใดอยากที่จะรู้นะคะว่าคู่แท้ของคุณ คู่ชีวิตของคุณนะคะ คือใครเป็นยังไง เรามาดูกันนะคะ พลังงานชาวราศีเมษนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ขอพลังงานชาวราศีเมษทุกท่านเลยนะคะ คนที่จะเป็นคู่แท้ คู่ชีวิตของชาวราศีเมษค่ะ ขอพลังงานชาวราศีเมษ คนที่เป็นคู่แท้คู่ชีวิตของคุณ เขาคนนั้นคือใครคะ Strength สวยงามมากๆเลยนะคะ คู่แท้คู่ชีวิตของชาวราศีเมษค่ะ 8 ไม้เท้าค่ะ คู่แท้คู่ชีวิตของชาวราศีเมษ King of Fire บอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดานะคะ ราชาไม้เท้า คู่แท้คู่ชีวิตของชาวราศีเมษค่ะ 6 ดาบ คู่แท้คู่ชีวิตของชาวราศีเมษ The Lovers ค่ะ แล้วก็ Reflection หมายเลข 20 คู่แท้คู่ชีวิตของชาวราศีเมษ Six of Cups King of Pentacles ค่ะ พลังงานชาวราศีเมษค่ะ ใบแรกออกมาก็เป็น Strength เลยนะคะ นั่นคือ พลังงานหมายเลข 11 นะคะ เป็นเรื่องของ Soul Connection เป็นเรื่องของ Twin Flame ได้เลยนะคะ คนคนนี้มีความเก่ง มีความฉกาจนะคะ มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่เกิดมาเพื่อปกป้องคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเข้มแข็งแข็งแกร่งแค่ไหนนะคะ แต่เขาจะเข้มแข็งแข็งแกร่งมากกว่าคุณ เป็นสุภาพบุรุษนะคะ สุภาพสตรีที่มีหัวใจความรู้สึกจิตวิญญาณที่เข้มแข็งแข็งแกร่งมากๆ ปกป้องดูแลคุณได้ ทุกอย่าง เป็นผู้นำ support ดูแล เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีความสง่างามนะคะ สง่างามทั้งการเดิน สง่างามทั้งคำพูด การกระทำวาจานะคะ แล้วก็บุคลิกภาพ ท่าทางนะคะ เป็นคนที่ละม้ายคล้ายกันมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นหมายเลข 11 Soul Connection หรือว่า Twin Flame ที่มีความแตกต่างกันยังไงก็ตาม แต่มีความลงตัวกันนะ ความลงตัวความหยินหยาง Infinity เห็นไหมคะ มี Divine และ Angel ระหว่างคุณและเขาด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นคนคนนี้เป็นคนที่คุณดึงดูด เป็นคนที่คุณอธิษฐาน เป็นคนที่คุณขอไว้ ตรงสเปคแล้วก็ตรงหัวใจ เป็นคนที่มีพลัง มี passion นะคะ มีอะไรใหม่ๆ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ทำงานเก่งขยันขันแข็งค่ะ เป็นคนที่มี inspiration เป็นคนที่มี เขาเรียกว่า เก่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทัศนคติ วิสัยทัศน์ที่ไกลมองการไกล ทำงานเก่งขยันขันแข็งนะคะ แล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดีอย่างที่บอกค่ะ มีความภูมิฐาน บุคลิกภาพดีดูดี มีเสน่ห์ดูองอาจ ดูมีความสง่างามนะคะ ดูสวย ดูเซ็กซี่ ดูเท่ ดูเซ็กซี่นะคะ เป็นผู้ชายก็เท่แล้วก็เซ็กซี่ได้เหมือนกันนะคะ ทำงานเก่งขยันขันแข็งมุ่งมั่นแล้วก็จริงจังในเรื่องของการทำงานมากๆนะคะ ถึงขั้นระดับแบบอาจจะบ้างานเลยทีเดียวนะคะด้วยความที่เขาอาจจะมีงาน2งานหรือว่ามีงานหลายงานนะคะ เป็น8ไม้เท้าด้วย ขยันทำงานขยันเก็บเงินขันแข็งสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าเป็นผู้นำขึ้นไป นะคะ เป็นระดับผู้นำบุคลิกภาพเป็นผู้นำนะคะ หรือว่าทำธุรกิจหน้าที่การงานก็โดดเด่นมากๆนะคะ อาจจะมีงานหลายงานด้วย แล้วก็เป็นคนที่มีวิชาในตัวเอง เป็นคนที่เก่งมีความสามารถ เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรได้อย่างรวดเร็ว มีความใจร้อน มีความอีโก้นะ แต่เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองสูง รักความยุติธรรม ชอบความยุติธรรม มี DY ของ Masculine แล้วก็ Feminine อยู่ในตัวนะคะ เป็นคนที่แบบว่าเกิดมาเพื่อที่จะมีความเป็นผู้นำ เพื่อที่จะดูแลบุคคลรอบข้างนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรในชีวิตนะคะ เป็นคนที่มีแสงสว่างเสมอ เป็นคนที่มีแสงสว่าง เป็นคนที่เหมือนเขามีจิตวิญญาณบางสิ่งบางอย่างในตัวเองที่เขานำทางไปในแสงสว่างที่ถูกต้อง แล้วก็มีไกด์จาก DY อย่างที่บอกค่ะ ไกด์จาก DY ที่นำพาให้เขาได้ผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย ล้มลุกคลุกคลานต่างๆนานามากมายเลย แต่เขามีเป้าหมายอะไรเขาต้องไปให้ได้ และเป็นคนที่ถ้าอายุมากกว่าคุณ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มีไฟแห่งการทำงานตลอดเวลานะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่ง มากๆ เก่งทั้งความคิด การวางแผน ฉลาดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือน ใครอยู่ใกล้นะคะ สะท้อนถึงแสงสว่างนะคะ บางสิ่งบางอย่างให้กับ บุคคลรอบข้างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดู การตัดสินใจอะไรได้อย่างรวดเร็วนะคะ เช่นตัดสินใจอะไรได้อย่างฉับไว มีแผนสำรองในความคิดอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและจริงจัง มีความหวังอยู่ตลอดเวลานะคะ สามารถ keep going ได้ไปตลอดเลยถึงแม้จะมีอุปสรรคยังไงก็ตามนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักในศีลธรรม เป็นคนที่มีความรู้สึกของความสัมพันธ์นะคะ คือเขาเป็นคนที่มี emotional ความรู้สึก six sense บางสิ่งบางอย่างนะคะ และเป็นคนที่ เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ฉลาด ถ้าฉลาดแล้วก็ชอบความท้าทาย นะคะ เขาจะเหมือนกับว่า พยายามที่จะจีบคุณก็ต้องจีบให้ได้ หรือมีความฉลาดในการที่จะจีบคุณไม่เหมือนใคร เข้าหาคุณไม่เหมือนใครนะคะ และพลังงานของชาวราศีเมษเป็นคนที่มีความมีเสน่ห์ มีความสง่างาม มีความเซ็กซี่ มีแรงดึงดูดกับบุคคลตรงข้าม เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเจอความรักหรืออะไรก็ตาม จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณ 1-2 คนหรือ 3 คนนะคะ เช่นมากกว่า 1 คน ในชีวิตของชาวราศีเมษนะคะ เป็นคนที่มีความสง่างามเซ็กซี่อยู่แล้วอย่างที่บอกนะคะ ในช่วงชีวิตของคุณถ้าได้โสดหรือว่ามีใครเข้ามาจะเข้ามามากกว่า 1 คน นะคะ หรือว่ามากกว่า 2 คนด้วยซ้ำให้เหมือนกับว่าคุณจะได้เลือกได้เฟ้นหากับคนคนนั้นนะคะ และเขาเป็นคนที่มีความเหมือนคุณค่ะละไม้คล้ายทั้งทัศนคตินะคะ ทั้งสมมติขยันทำงานก็ขยันทำงานเหมือนกัน มีไฟมีพลังมีความอีโก้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันขึ้นหมายเลข 11 ด้วย มีความคล้ายมีความอะไรแล้วเขาคนนี้นะคะ เป็นคู่ชีวิตที่ สามารถดูแล support คุณได้ และเป็นคู่ชีวิตที่จะยกย่องคุณ เป็นเหมือนเจ้าหญิง เป็นเหมือนนางฟ้าเลยทีเดียวนะคะ เหมือนสิงโตผู้มีความสง่างามนะคะ ไม่มีใครมารุกทำร้ายคุณได้ เขาจะไม่ทำให้คุณ บอบช้ำไม่แตะ ทำร้ายคุณเลยนะคะ นี่คือ strength ที่สิงโตผู้องอาจเห็นไหมคะว่าต้องการปกป้องหญิงสาวนางฟ้าของเขามากแค่ไหน เพราะฉะนั้นเขาจะมองคุณเป็นคนที่งดงาม แล้วก็อยากที่จะปกป้องคุณทั้งตัวและหัวใจ จะเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะไม่ทำให้คุณต้องลำบากแล้วก็เดือดร้อนนะคะ มีความสง่างามมากเป็นคนที่กล้าหาญนะคะ กล้าหาญชาญชัย เป็นฮีโร่นะคะ กล้าที่จะปกป้องดูแลคุณทุกอย่างเลยนะคะ มีความเป็นผู้นำสูง มีความรับผิดชอบมากๆ และเป็นคนที่วิสัยทัศน์เหตุผลสูงนะคะ และเป็นคนที่พูดจริง นะคะ พูดจริงทำจริง เป็นคนที่เปิดใจ เป็นคนที่เรียนรู้อะไรใหม่ๆกับตัวเองนะคะ เป็นคนที่เรียนรู้อะไรใหม่ๆกับสังคม หรือว่ากับโลกใบนี้นะคะ มีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และเป็นคนที่ เหมือนกับว่าเขาเป็นอะไรที่ สะท้อนบางสิ่งบางอย่าง ได้ดีเสมอ ส่วนมากถ้าเขาเจอสิ่งลบๆอะไร เขาจะแบบคิดเป็นบวกหรือว่าสะท้อนเป็นพลังงานเป็นเหตุและผล แล้วก็ ในแง่ของเขาได้ทันทีเขาจะมอง ต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้แตกต่างจากคนอื่น มุมมองของเขามีความแตกต่างแล้วกรอบความคิดของเขาเขาจะไม่ได้ปิดกรอบความคิด เขาจะเป็นคนที่สามารถเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ สามารถที่จะรู้ว่าจะต้องเข้ากับคนนี้ยังไง คุยกับคนนี้ยังไง เจรจากับคนนี้ยังไงนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่เก่งฉลาด อาจจะเป็นด้วยความลุกเป็นผู้นำนะคะ หรือว่ามีวิสัยทัศน์หรือการเข้าใจคนและ การเติบโตของเขา มันทำให้เขาได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมากมายนะคะ เป็นคนที่ดูไม่อยู่กับ ไม่หยุดนิ่งนะคะ และเป็น King of Pentacles ด้วย นั่นหมายถึงว่าอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้นะคะ ราศีเมษ ถ้าคนอายุมากกว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ หรือว่ามั่งคั่งร่ำรวยเลยทีเดียวราชาเหรียญนะคะ มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินหรือว่าเป็นผู้บริหารใหญ่เติบโตนะคะ มีอสังหา เป็นคนที่แต่ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นผู้นำหลายบริษัทยักษ์ใหญ่หรือว่าเป็นคนที่มีอสังหาขนาดนั้น แต่เขาก็เป็นคนที่ สามารถที่จะดูแล support คุณได้ทั้งชีวิต เพราะเป็นราชาเหรียญผู้มั่นคง รักเดียวใจเดียว ใช่คือใช่รักคือรักนะคะ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเอง ถึงแม้ไม่ได้ใหญ่โตอะไร แต่ก็สามารถที่จะดูแลคุณได้ทั้งชีวิตค่ะนะคะ และเป็นลักษณะของเขาก็เป็นคนที่ แต่งตัวดูดีมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองนะคะ มีรสนิยมนะคะ รสนิยมดี มีเป้าหมายชีวิตอย่างชัดเจน เข้มแข็งแล้วก็อดทนรักเดียวใจเดียว ไม่หวือหวาในความรักความสัมพันธ์ แต่ รักคือรักใช่คือใช่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เอาความรู้สึกความสัมพันธ์มาเล่นๆกับอะไรเล่นๆ ถ้ารู้สึกไม่ใช่ไปไม่ได้ก็คือเพื่อนนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไปได้ก็จะเป็นคนที่พร้อมที่จะดูแลนะคะ พร้อมที่จะใช้เวลาในการเรียนรู้กันไปอย่างช้าๆ เพราะว่าเขามองมุมมองความรักความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่มากๆ ที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์เด็กๆเล่นๆนะคะ ชอบ คุณจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่แรกๆมันอาจจะรู้สึกว่าตกหลุมรักรักแรกพบรวดเร็วกะทันหัน มีแรงดึงดูด มีความสะเทือนความรู้สึก แล้วก็ในเรื่องของจิตวิญญาณ แต่นานไปนานไปคุณจะเข้าใจความรู้สึกของความสัมพันธ์ที่เป็นทั้ง partnership หุ้นส่วนชีวิตแล้วก็คู่ชีวิตของคุณ Six of Cups นะคะ คุณกับเขามี memories นะคะ กันมาก่อนแล้วในอดีตชาติ เป็นคนในอดีตชาติ เป็นคนที่เจอกันมาแล้ว นะคะ เจอกันมาแล้วมีช่วงเวลาแห่งความรักในอดีตที่ผ่านมานะคะ ทำให้รู้สึกว่าคุณจะคุ้นเคย คุณจะมีความสุข คุณจะอบอุ่น คุณจะสงบมากๆกับเขาคนนี้นะคะ และเขาก็เป็นคนที่ไลฟ์สไตล์ที่ ไม่แตกต่างจากคุณเลยนะคะ ถึงแม้มีความแตกต่างมันจะรู้สึกว่าคลิก ลงตัวอบอุ่น มีความสุขนะคะ แล้วก็มีความเสน่หานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีใครเข้ามาจีบคุณ หรือว่ามีใครที่มาคุยกับคุณ คุณจะตัดสินใจได้เลยว่าเป็น last one ของคุณ the one ของคุณคือใคร แต่มันอาจจะไม่ใช่แค่ครั้งเดียว มันอาจจะมีการผ่านความเจ็บปวดเสียใจมาก่อน ก่อนที่จะเจอคนคนนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นคนสุดท้ายในชีวิตของคุณ จะเข้ามาเป็นคนสุดท้ายนะคะ คนกองที่ ไม่ใช่สิ <laughs> ราศีเมษนะคะ เขาจะมาเป็นคนสุดท้ายของคุณ นะคะ หรือชาวราศีเมษมันเป็นได้อีก2แบบ ถ้าคุณโสดคุณได้มาดูคลิปนี้ เชื่อมั่นไว้เสมอนะคะว่าคนที่ใช่เขาจะมั่นคงในทั้งการกระทำคำพูดระยะทางแล้วก็ระยะเวลากับคุณ จะไม่ทำให้คุณทุกข์ใจเจ็บปวดใจเรื่องของการเงิน หรือว่าเจ็บปวดใจทุกข์ใจเรื่องของอื่นๆเลย จะยกย่องเทิดทูนเคารพแล้วก็ให้เกียรติคุณดั่งดวงใจ ถึงแม้ว่าคุณและเขาจะมีความต่างหรืออุปสรรคหรือว่ามีเรื่องราวของการแบบเดินความสัมพันธ์ไปอย่างช้าๆหรือมีอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าขึ้นเป็น Soul Connection ของ Twin Flame อะถ้า Twin Flame มีการห่างออกไปหรือว่าแยกกันออกไปสุดท้ายเขาจะกลับมาหาคุณนะคะในช่วงจังหวะที่ใช่ของชีวิต เพราะว่ามีการตื่นรู้กันเกิดขึ้น แต่ถ้าเป็น Soul Connection มีบางสิ่งบางอย่างต้องห่างนิ่งกันไป คุณต้องเรียนรู้ความจริงกับเขาว่าเขาทำงานทำเงินอยู่ไหม เขาเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณกำลังที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองหรือว่าต้องการเกษียณในเรื่องของการงานหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขา และคุณอาจจะมีความ อย่างที่บอกว่าความ สั่นสะเทือนเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกจิตวิญญาณหรือว่าอารมณ์นะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นถ้าใช่ก็คือใช่ใจเย็นในความสัมพันธ์เพราะว่าคุณกำลังเจอคู่ที่แตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนใครนะคะ ชาวราศีเมษ แล้วมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ เหมือนกับว่าเขาคนนี้เป็นคนที่สามารถที่จะ เป็นสุภาพบุรุษจริงๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่ สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเองไม่พึ่งความสุขจากบุคคลรอบข้างนะคะเขาจะมีความสุขกับการงานชีวิตส่วนตัวนะคะหรือว่าโลกส่วนตัวของเขาไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง ธรรมชาติต้นไม้อะไรแบบนี้นะคะเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์มีความสุขกับตัวเองค่ะไม่พึ่งความสุขของบุคคลรอบข้างนี่คือ ความรักเนื้อคู่คู่แท้ของชาวราศีเมษเพราะว่าเป็นเหมือนคุณเลยนะคะเป็นพลังงานได้ธาตุไฟค่ะไฟกับน้ำ ไฟกับน้ำลมกับไฟนะคะหรือว่าน้ำกับน้ำได้เช่นกันนะจริงๆออกมาทุกธาตุที่เป็นคู่กันนะคะเพราะฉะนั้น มาตรฐานของความสัมพันธ์คู่แท้ของราศีเมษ nature ของเขา มีความ คิดความอ่านเป้าหมายที่เท่าเทียมกันในเรื่องของจิตวิญญาณถึงแม้จะมีความแตกต่างเรื่องของอายุนะคะเชื้อชาติยังไงก็ตามแต่สุดท้ายแล้วคุณและเขาจะมีอะไรที่เหมือนกันเขาจะมาแบบรวดเร็วนะเขาจะมาแบบ ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เวลาที่เขามาหาคุณเวลาที่คุณเจอกับเขามันจะมีอะไรที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นระหว่างคุณและเขานะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่น่าเชื่อที่จะเกิดขึ้นนะคะกับชาวราศีเมษจริงๆนะคะ คุณจะรู้สึกจำเขาได้ตั้งแต่จิตวิญญาณนะคะตั้งแต่จิตวิญญาณเลยทีเดียวรู้สึกอบอุ่นตั้งแต่จิตวิญญาณรู้สึกว่ารู้ว่าเขาคนนี้ขาดอะไรหรือว่า หรือว่าต้องการอะไรนะคะ แม้ลุคภายนอกเขาจะดูมีความ ฉลาดเก่ง ดูไม่ทันเขา เขาอาจจะว่องไวคล่องแคล่ว ดูฉลาดเฉลียว ดูมีความสามารถ ดูเก่ง แบบนี้ ดูเท่ ดูมีเสน่ห์นะคะ แต่คุณจะรู้ว่าเขาคนนี้ขาดอะไร และต้องการอะไร แล้วอยากให้คุณเป็นอะไรในชีวิตของเขา นะคะ อันนี้คือความมหัศจรรย์ของ Soul Connection แล้วก็ Twin Flame เช่นกันนะคะ เป็นเหมือนกับว่าบางอย่างที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณจะได้พบเจอกับ Twin หรือว่า Soul Connection ก็ได้ แต่คุณอาจรู้สึกว่าอาจจะขอไว้ อธิษฐานไว้เพื่อได้เจอกับเขาคนนี้นะคะ สวยงามมากๆค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ไลฟ์สไตล์ในการแต่งตัวนะคะ คล้ายๆเหมือนคุณมีอะไรที่คล้ายกันในการแต่งตัวรสนิยมนะคะ เป้าหมายชีวิตแล้วก็ความคิดแนวคิดนะคะ แบบนี้นะคะ เขาเป็นคนที่แตกต่างนะคะ แตกต่างจากคนอื่นที่คุณที่เคยได้พบเจอ ถ้าคุณรู้สึกว่า เสียใจกับความรักมานาน หรือว่ามีแต่เป็นผู้ให้กับความรักที่ผ่านมา คนคนนี้จะเป็นคนที่ปกป้องและเป็นผู้ให้กับคุณนะคะ รักเดียวใจเดียวกับคุณด้วยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษค่ะ Retreat เป็นคู่ชีวิตนะคะ ในบั้นปลายชีวิตระหว่างคุณและเขาเลยทีเดียว Flexter แน่นอนค่ะ ทรงพลังนะคะ ในความสัมพันธ์ ความรักของชาวราศีเมษส่งผลอิทธิพลในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ การเชื่อมโยงระหว่างจิตวิญญาณอีกหนึ่งจิตวิญญาณที่มาเจอคุณ เพราะคุณและเขาผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติ 2 เป็น twin flame ของคุณที่มีความแตกต่างจากคุณไม่ว่าจะเป็นทางไกลเชื้อชาตินะคะ เชื้อชาติศาสนาที่โดดเด่นมากๆเลย คุณอาจจะได้เปลี่ยนศาสนาไปศาสนาเดียวกับเขาเช่นกันนะคะ เขาจะมาเหมือนกับเพื่อน partnership คู่ชีวิตกับคุณค่ะ เพราะฉะนั้นความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาต้องดำเนินไปแบบ ค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์เรียนรู้ เพราะความแตกต่างนั้นนำพาซึ่งอะไรบางสิ่งอย่างที่มันต้องหยุดนิ่งหรือความห่างบางอย่าง แล้วก็เรื่องของ DIY มาเกี่ยวข้องนะคะ นี่คือพลังงานของชาวราศีเมษนะคะ คู่แท้เนื้อคู่คู่ชีวิตของคุณค่ะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะอ้อมีธาตุดินด้วย ถ้าเมื่อสักครู่ไม่ได้พูดธาตุดินนะคะ ดินกับไฟนะคะ หรือว่าดินกับลมนะคะ หรือว่าดินกับน้ำนะคะ หรือว่าน้ำกับน้ำจริงๆจริงๆไฟ คู่กับ ราศีต่างๆได้นะ แต่ก็มันไม่ใช่วันเดือนปีเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็น guideline ไอเดียอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะได้ซึมซับแล้วก็ดึงดูด เราจะได้ดึงดูดคนคนนี้ลักษณะแบบนี้เข้ามาหาเรานะคะ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของการเคยเจอกันแล้ว ความรู้สึกอบอุ่น ความสุข วินาทีแรกต้องใช่ ต้องมีความสุขและอบอุ่นนะคะ นั่นแหละ แต่ถ้าเป็นความชอบ ถ้าคุณมีเข้ามาทำให้เลือกมาก มีคนเข้ามาให้เลือกมากกว่า1คน ถ้าคนหนึ่งรู้สึกชอบ รู้สึกว่ามันชอบนะ เขาหล่อ รู้สึกถูกใจ อันนี้ก็ต้อง ดูก่อนค่อยๆดูแต่ถ้ารู้สึกใช่มันมีความสุขมันสงบนี่คือสัญญาณที่ดีมากๆนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่มันต้องผ่านอะไรมาหลายอย่างก่อนที่จะได้มาพบเจอกันนะคะชาวราศีเมษนะคะเพราะฉะนั้นความใจร้อนระหว่างคุณและเขามีแน่นอนนะคะก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จของความรักความสัมพันธ์พบเจอเนื้อคู่คู่แท้ของชาวราศีเมษทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมอ้ออีกหนึ่งอย่างค่ะ คุณกับเขาอาจจะมีเพื่อนร่วมกันด้วย นะคะอาจจะเป็น คนเจอกันในโลกออนไลน์หรือว่าเพื่อนแนะนำนะคะหรือถ้าเจอในโลกออนไลน์หรือว่ามีเพื่อนร่วมกัน ถ้าเจอกันในโลกออนไลน์หรือว่าเจอกันที่ไหนก็ตามแต่คุณกับเขาจะมีเพื่อนร่วมกันด้วยมีเพื่อนร่วมกันมี connection อะไรที่มันไปกันได้เพราะว่าเป็นพลังงานของ soul connection ถูกไหมคะเพราะนั้นมันจะมีอะไรที่คล้ายๆกันแล้วก็เข้ากันได้นะคะมีเครือข่าย connection ร่วมกันกับเพื่อนนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชมนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จรักความรักในทุกๆท่านเลยค่ะชาวราศีเมษสวัสดีค่ะ